รับเป็นบ่ครับ
น้องนี่ก็เกิด
อันนี้คืออย่าง หัวอาหาร อยากคือคือแต่นั้นนะ หนัก
อ่ะเหลืองอยู่
หมดเลย หมดเลยนึก นี่คือหัวอาหารนะครับ
เฮ้ย
ยังปะ
แร่ธาตุ
แร่ธาตุ ต่อไปตัวนี้เป็นมันล้าง
เปลือกมัน
มันล้าง คน
มันจะเปาะนะหยกหยก หยกหยกมันจะเปาะ ปล่อยปล่อยปากเลย
ตา
เปลือกมันล่างเนี่ยมันต้องใส่เคลงมันถึงเทง่าย
เทข้างล่างเนาะเทมันเยี่ยม
มันต้องใส่เคลง
ที่ล่างกัน
ไม่มีเคลงเนาะ
เอามันตัก
แล้วที่หาเท
ไปครับ ป้าใส่ตัวมันล้างของเลยเนาะ
สอง
ตัวนี้
ขาดเลย
เป็นมีจ้ะ วนมาที่ร้านเดินเลย
ใส่เลย
เต็มเลย
ใส่ได้กันเต็มนี่แหละ
มียังอีกในป่า
แค่นี้ละมั้ง
แค่นี้บอก
มันคงเลย
อาหารผง
อ่ะ
แม่คุณทำดีนะ
เอา
เออนี่นี่นี่แม่แม่สไตล์เนาะ สไตล์ที่กัน
ช่างกล้อง เดินชนช่างกล้อง
โยนมาเลย
เออมึงตาฝนก็ยามันเลยครับ มันก็จีนัวอุยตุยใหญ่แล้วว่าปลาไอ้ปลาแต้ม ฮะ สมัยยีตบายใหญ่แล้วว่าที่นี่ ฮะ สบายแล้ววะไม่ต้องมาผสมเนาะเทใส่เทใส่มันผสมเองมันเนาะ
ของคนมันเทศเทศคนเดียวถูกหัว
แกต้องหา
เทใส่พื้นแล้วก็ใส่บุ้งกีเอา
ใส่บุงกีเขาไม่เดี๋ยวยกถุงหรอกใส่บุงกีเท
ข้างนอก
หอม
ใส่บุงกีเทเลย ไอ้ใส่บุงกีใส่เคลงยกฉันมีแต่ใส่เคลง
ของสุดท้าย
รำใส่แล้ว
ของสุดท้ายก็พอแล้ว พอแล้ว